ยินดีต้อนรับสู่กระแสข่าวดัง ธัญญ่าขอโทษผู้ใหญ่ที่นับถือ หลังแม่ทักไปยืมเงินประกาศขอไม่รับผิดชอบ ต้องบอกว่าล่าสุดธัญญ่าอาสยามนักร้องลูกทุ่งคนดังก็ได้โพสต์ขอโทษผู้ใหญ่ที่นับถือ หลังแม่ทักไปยืมเงินหลายคน เป็นอีกคนที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตาอย่างดีสำหรับธัญญ่าอาสยามนักร้องลูกทุ่งสาวอีสานมหัศจรรย์ ลูกหลานเมืองร้อยเอ็ดเจ้าของเพลงฮิตใจกังวล แอบฮักอ้ายเหตุผลของคนจะไป และเป็นคู่จิ้นกับเบิ้ลปทุมราช และต้องบอกว่าล่าสุดธัญญ่าอาสยามนักร้องลูกทุ่งคนดังก็ได้โพสต์ขอโทษผู้ใหญ่ที่นับถือ หลังแม่ทักไปยืมเงินหลายคน โดยงานนี้เธอก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่ามันคงต้องเกิดขึ้นอีกครั้งจริงๆ ขอโทษผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือทุกท่านที่แม่หนูทักไปยืมเงินก่อนอื่น ต้องบอกตรงนี้นะคะว่าหนูไม่ได้เดือดร้อนอะไร หากแม่ทักไปบอกว่าหนูไม่มีเงินขอยืมเงินใคร และใครให้ยืม หนูขอไม่รับผิดชอบนะคะ และหนูได้ให้เงินเดือนแม่เดือนละ 30,000 ทุกเดือน ทำหน้าที่ลูกอย่างดีมาตลอด ไม่เคยขาดตกบกพร่อง เลือกที่จะทำแบบนี้อีกครั้งขอโทษทุกคนอีกครั้งนะคะ #จะพยายามรักตัวเองและเดินหน้าต่อ ให้ไหวเหมือนทุกครั้งตลอด 4 ปีที่เกิดขึ้นมาตลอด ขอบคุณทีนิวค่ะ